สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นตอนเช้าของมือวันเสาร์นาวันที่สามกันนาซึ่งวันนี้จะพาทุกคนมารอเบิงตลาดคนหักสุขภาพเนาะพ,พอตลาดนี้จะเป็นตลาดผักปอนผักปอนสานพิษเนาะซึ่งจะเป็นตลาดสาหรับผู้ที่หักสุขภาพซึ่งวันนี้เรากาตื่นเช้าพาไม่เท่ามารอตลาดเพราะว่าก็คือ่นบ่สบายนะ่นเป็นโรคมะเร็งแน่แหละก็เลยต้องได้กินแต่ผักที่ปลอดสานพิษเนาะซึ่งจะเป็นตลาดที่ ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะรลงจันทร์สำหรับตลาดผักพรสารวผิดที่ตั้งอยูอ่บริเวณเดินจอดรถของไอ้เทคนี่นะทุกคนอันนี้จะเป็นบริเวณทางด้านาบนจอดรถของเพลินจะเอาา็นว่ามาซาเนี่ยนึ่งก็เท่าจะบ่มีบนจอดรถอะไรทุกคนสำหรับบริเวณใกล้ใเนาะถ้ามาซาก็าต้องเลยเพละ่ะจอดอยู่ใกล้ใพุน่นพอเดินจอดรถของไอ้เทคนี่จะค่อนข้างาว่ากว้างเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมารอเบิง่งเนาะจง เอาไว้รอบข่าวเมื่อกี้มันทุกคนนี้โคตรลายเลยมาแต่ตอนเช้านี้นะทุกคนเปนเต็มเลยแล้ววันนี้เราลืมใหม่นะทุกคนต้องขอขออภัยเพราะตื่นมาแต่เช้าอากาศเฝ้าแดดมาเทาปุบมาแล้วก็มาปกิก่งตอนนี้กับเวลาเป็นมหมอกเลยแต่ว่าบรรยากาศกับว่าข้างมืดขึ้นเพราะฝนตกแดดหลก,ก็รวมถึงมันเช้าวันที่เทาก็ตื่นตื่นสค่อนข้างสวยเลยค่ะทุกคนนะเราได้ไปกานกับพอดีที่อากาศบางเกียรพามาที่การทุกคนเบิ้งคือรถเต็มเลย อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าเขาจะมีเต้น,นเลยุกคนบมกเป็นเซอร์กิกรรมอินทรีล้าวเนาะจะเป็นรวมบรรดาพักพื้นที่ปลอดสารพิษเต้นทางด้านหน้าจะเป็นเต้นของหน่วยงานพอภพิชาติผลเขาจะมีการไปเละาะซุ่มกวดในแต่ละห้านว่าพักที่อเมคาหานี้แต่ปลอดสารพิษเทเบ,บิลบอลนพราะวเดี๋ยที่ห้อยู่ ในตลาดนี้จะมีแต่ผักปอดสารพิษเท่านั้นก็คือเพิ่นจะมีในง,งานคุ้มครองก็คือเป็นในงานคุ้มครองอกันนี่จะกินงานกวาดขอบมาเพิน่นเดี๋ยวข้าในเต็นกัน <c oughs> ข้างล่างด้านในขข้างมือตัก่อนอันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ทางด้านในมันจะมีเป็นเต็นเป็นโต้จริงๆนะเป็น,ตนโต,โตโ้ซะนี่ เขาจะไทยเซาโต้เนาะจะมีมัง,งม่ามีพืชผักต่างๆระย่างเลยถึงตลาดนี้เพิ่นจะมีเปิดแล้วก็มือวันเสาร์เนาะเพิ่นจะเปิดประมาณอะไรคะเทา่าตัวขาไม่ขามันจะมาลงแต่เช้าแล้วก็จะปิดช่องบายๆนะเจอววผักสดๆเลยขับก็จะผิดที่คนนิยมกันมาตลาดน,นี้ก็คือว่าเพิ่น เป็นผักก็ท่านพิษได้แลยแต่วเวลาเขาซื้อไปเนาะอาจจะสมาเดินมาเก็บไว้ได้โดนนะมันจะบอกเหี้ยงบวมเอ้าฮะนะแต่ว่าคนก็นิยมกันมาที่อ,อยู่ในตลาดนี้แต่อยุยางนึงอะ่ะคุณฟองมันจะทำทางว่าคุณฟองดีคนจะมีการชุมกลัวานะคือสำหรับไม้ค้าผันจะยใส่เชื้อใส่เชือ,อ,ะะชอสีสีเขียวนเนาะสวัดีบ่ อันมานี่ได้เซาเาเป็นตัวอ่ะมาได้เซาเป็นตัวอ่ะมาขานี่ตัวใครก็ตัวนังสาันกีบโอ้อตัวก็ได้ใจซิ่มบ่แจ้งยังไอาสีมันกีบนี่โอ้ข้านข้าตัวข้าตนเนาะ ครับาเจ้าเอาลละกันลภมาษาเด้อุลเปีวเจะได้เสียคะาตโต้ึ่องสาพันกประเทศภาคหลายประเทศดิเสียหลายก็คือโต, 1, ต,อตนึื่งซาพันตโต้ภาษีสิบเอานั้นกปะช่าเต็น,นอีก,กประมาณสี่พันกีบเป็นวานะประเทศประเท,ทาอก็ด้เสียหลาอยู่เลยต้องมีค่าเนาะก,ก็ต้องเงิในใจก็จะเยเพอ มจริงแล้วตลาดนี้เป็นตลาดที่คนมารอหล่คนนิยมกันมาแต่วกับกันก็คือที่าห้อง,งนอ้นไอไปนี่เสียค่าแพกค่งหนค่าโต๊ะค่ะตั้งตลาดนี้มันตั้งอยู่ที่เดินจอดรถของไอต็กเนาะทุกคนเ้าไปบอเคยมากแต่มารอชม,มได้มันกาตอนเช้าไปนี้มันคนเต็มเลยเขาเคยมาท้ายทุกคนบิง่งแต่ว่าช่วงที่เขามาทายในเมือก้อนมันจะอยู่บนถึงคุณเนะาะเดีัยวไปจนนี้ เป็นในใหญ่ลงมาทางนั้นรวมนอยนึงกับใหญ่ลงมาบริเวณที่เป็นบริเวณทางจุดดื่มสามซีสามซีสเตชันอะตอนแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นในเป็นว่ายุบไปแล้วเนาะมันก็เลี้ยวใหญ่ตลาดนี้มมาบรรลุมที่เดี๋ยวต้องกลางกระทมทุกคนมันเพียงเต็นกันเลยทางนั้นจะเป็นในกินเดีาฮอลล์รอเบื้องบริเวณนี้ก้อนใช่จะลงไปเบื้องในกินเลาต้องเบื้องตี้นว่าจะเป็นถักกอนซ้ำผิดปะโอ้ยังแม่นอยู่ยังแม่นถักกอนซ้ำผิดอยู่ทุกคน อันนี้ครัต้องสสังเกตบวกเต็นเนาะคนจะมีเต็นให้ก็คือถ้าว่าเต็นใดผักเป็นผักปลอดสารพิษเนี่ยจะมีวปนี้นะนอ,ยกกอ,นนนอย่าลักประเมินไปน,น,นี้ี๋ย่างแรกตอกนี่ผักแล้วคาดีบอ ตัวไล่ทุกคนถ้าว่าอยากมีสิ้นเลือกอะไรก็ต้องมาในซัเท้าเนาะเพราะว่ามันสวยๆนึงครับไม่มันก็ชิเลือกน้อยก็ชิบอได้เลือกหลายกว่านี้แต่ว pe ่าคือเลือกไม่ละตอนเท้าคนจะมาหลายเพราะว่านิยมกันมาตอนเท้าดีเพราะว่ามันมันมาเท้าจะเห็นลายยางมันมาสวยเนาะลายยางอาจจะเบิดก้อนกระมีเนี่ยที่มันมีน้อยนะแต่ว่าก็ควจริงแล้วมันไล่อยู่แหละปักผมบอกคน ทางคนทางผักทางผักข้ามีค่าวารอเข้ากันเลยสำหรัตบตลาดผักปลาสันิดนี้โดยเฉพาะจะมีผักหลาก็มากมายตามฤรูดุกันนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นผักประสันทิดบริสไทสารเล่ง เราเล่งให้มันเกิดมากมีแต่แถวบ้านใหม่ตามธรรมชาติ้วก็มันพึบพัดขายเฟซเลยสุดแล้วทุวกคนตอนนี้เรามาเรามาสุดเป็นของอตลาดปากฟอดชานพีแล้ะทุกคนอันนี้จะสุดอยู่บริเวณนี้สุดอยู่ใกล้กับสุดอยู่ใกล้กับบริเวณทางขึ้นของอ,อตึกตึกเกา จนจากวเลยนี่ลงไปจะเป็นสไลด์จะเป็นอาหารอาหารแล,าาาแล้วก็จะมีไข่ซีนไข่ปลาเนาะที่เราจะพาคนเลาะเบิ้งให้มันทั่วเลยทุกคนนี่มากระจะยาหารวงใหม่ก็บรถอาหาร่ายทุเรียนทุเรียนราคามากม,มาพุกเนาะบ้านหนองหอมมาพุกจะมาพุกทา้งเลยพักเหนือพักใต้ห้องอย่างนั้นมากินไล่ทุกคน เดี๋มื่อนีเทาตัวดีที่ตื่นมาอนจะเศ้ามาเบิง้งบรรยากาศบานีิเห็บบนบรรยากาศบานี้โด้หล่ะนะพอดีไม่เทาคนแหละแต่ละเช้าต้องมื่อวันเสาร์เพิ่อนจะออกตลาดก็คือจะมาตลาดผักปอดสั่นพิษแหละเก็จะกินแต่ผักปอดสั่นพิษนะเพราะเป็นเอานะผักชีว่าตลาดผักปอดสั่นพิษนีน่กัเป็นตลาดของคนลักสุขภาพเนะี๋ยวคุณเพิ่อนจะเปิดแต่สำหรับเมื่อวันเสาร์เพราะฉะนั้นคนจะมักซื้อไปจักตุนไว้ เหมือนกลุ่มอทิหนึงเนาะเพราะวา,าที่หนึงจะเปิดเที่งึงเดย์มีซีนมีอยงเดยเดี๋ยวทำไปรอบบ้างอันนี้เป็นโซ่ข้าซีนน่าจะเป็นซีนหมูแต่เนาะ <c oughs> เรื่องกอแห้งนะกูเจ <c oughs> ้าตื่นมาบพราได้กินอย่างไรเนี่ยนะน้า,นาก็ยังบพราได้กิน <c oughs> พอเพิ่นปลุกมาแล้วก็มาขับรถพาเพิ่นมารอตลาดแล <c oughs> อมีขี้งอมีอยงเนาะ มันจะเป็นคาราซินโอ้ทุกคนบอไม่ว่าบูมีบ้านไหนที่บูมีคนเลยเต็มทุกม้งเลยอันนี่อะไรอย่างทางต้อว่ะต้อต้อย่างอันนี้ต็ออันนี้ต้อด้านต้อขุ่มโอ้ต้อด้านมันยุขุ่มมันบออ๋อเจ้เด้อสบายดีใช่ไปร่อนเนื้อข้าวให้ได้ฮนะโอ้ <im <attraction> <im <itation> มาที่บ้น s, า,น,า,าบนเกินมานนี้อาลูฟาร์มบ้านเกินโอ้ <im itation> มาโดยทางมาแล้วทุกคนแข่งเขาเองเนาะ <im itation> เขาเองกั่คนแข่ยังจันทร์อันนี้ก็มาแต่บ้านเกินเล้วอยู่คนโรงงานเสียมีไข่เห็ดมาไข่กระตุนไข่ไงกระตุ้นเท่าไรกระต <im itation> ุ้นหัวเลยคิดสามพันคิดสามพัน น,น้ำยังันที่เป็นปปน้ำปนแต่ทน้ำกะทิที่สองนั้นปนน้ำก,กะทิเอ,เอาเอาสองผุเ,เอาน้าอย่างนั้นเอาเอาแนวร้าน,นถืกกอกปุญกระินเหมือนกัอ่าบริเวณนี้เปิดช่วงเมือวานเลยจงไหนเปิดเป็นเปิดเมื่อวานันวันทุกวันเสาร์วนทุกวันเสาร์ัวนั่งเคลื่อนเคลื่อนบ่คลื่อนรถโอ้เคลื่อนว่าเปิดแต่วันเสา แสดงเพ่อเพิดเพิ่มอีกเนาะอู้เด็ครับปุ่นเกคนเด็กขับปุ่นผ้ิเดยครับเจกันเดี๋ยวความเงี่ยนเครื่องก่อนเดเ๋ยวรออกอแตกคนเขาเขาแก่นะนัคือเพื่อเปิดทุกวันพุดธกับวันเสาร์าะคือเมื่อก่อนมันพเปิดแต่วันเสาร์แต่ จ้างนึกินว่าชเิเพิ่มมันพุกแต่ว่าบริษัทขาจะคนเฟิมนะก็เลยว่าเาเบาเลยครับแต่ว่าข้อกคือเขาถาาเมื่อกี้เปิดประทุวันเสาร์เด้อาไยเด้อานมันนญี่ปุ่นวันนี้นี่นะครับื่งแถมสีนะมิไทยนะครับมนานไม่เต้ารับ่อ ก็มีหลากหลายทุกคนแบบเป็นคล้ายๆกับตลาดทั่วไปเลยมาทั้งน้ำรุ่มแต่ว่าเอ่อมันจะบูบได้รวมครับก็ซาตีเลยทุกคนจะรวมมีทุกอย่างแต่ว่าเป็นแบบตลาดทั่วไปเนะาะจะรวม,มทุกอย่างมีพักมีซีนมีปลาของไม้มีครบเลยแต่ว่าเสี่างเดียวเต็นท์นี่ทุกคนเขาต้องได้กลมไป,มไปน่ามาอะไรทุกคนนี่น,นี่มักระทองมังกงเห็นปะเขาจะ อตินลงบ่อจมาเสมอนะอืจรงเะนเียนค่ะมาเต้ามะยเก็กกมีเห็นไกลๆไกลๆเด่เร kind of mm ิ่มที่สุดแล้วตอนนี้ใกล้ที่สุดละจะชุดจะยูทางนั้นหลังของอ่าห้างไอทีตึกเก่าเลย ช้างพ่นก็ล์มบกเพราะว่เต็นกจ็จะตจำนะแล้วอยียางเต็นกะ็ะจาวางบุป็นระเบียบนะก็เลยว่าตำหั่นตำนี่ไปชาวบานก็ต้องไปเอากันพ่มลงตางกฝนมีกบหอยรวมมีตัวจีหนายแล้วจีรอนะ่กะก็จะมังหอนมังหอยใต้ดินนะมูกระต้อ โอ้ยจนพอเลยคนมากมาตลาดนี้หลายุกคนคือมันมีครบเลยมีครบทุกอย่างคนก็เลยพาก็มีงงมามีปัากล็ดท่านที่หล่กจ้าม้าล้มครบมีกบมีปลามีหอยมีทุกอย่างนี่เรารอมาตอนนี้ยังที่เห็นก็คืออาหารทะเลทุกคนอาหารทะเลเดี๋ยวชิพายรอมันมันจะมีบอกโอ้โหอันเห็ดอันเห็ดจะอีกส่วนนึงเลยมาขอยุก นนสุดเดียพาลอดสุดป่เอสีออกห่างไปพอมันลำบากโอ้อันนี้เริ่มเืนเพื่อนเลย ชว่วยเราทุกคนคนสุดที่จะหลายจะมีแนะต่ป่าเนาะมีแต่ป่าเป็นทรายป่าโดยส่วนใหญ่ป่ามุมกล้องมันโบละเอียดก็ต้องเข้ารถเข้าไปกับเนื่องโดยนี่แหละทุกคนมันเรื่อยมหน่อยคือก็จะจกลางเฟินกลางยางโบนะั่นก็เลยว่าต้องกลางกระท่มแบบกลมต้องรีบไปได้ขนาะดตอนนี้มาสุดละ ซูจูนี่บอทไฟบ่โหทางแม่หลังของไอติเคติเก่าหรือว่าบอลติดกับอ่าเขตกับอ่าเขตเศร,รษฐกิจพิเศษบึงทะหลวงเนาะโอเคนะทุกคนสำหรับจิมมี่ทับไฟเบิ้งมาจากฮอรจิมมี่กับฝากก่อนนะฝากกดไลค์กับซาตะไคร่องเวาเพื่อเป็นกําลังใจให้ฮอร์เทคลิปต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เขาก็จะพาทุกคนรอเบ,บิ้งมาฮอร์เกี่ยงครั้นี้นะทุกคนแล้ว